ต่อครับยกที่สาม ยังเน้นไปที่ไหนเหมือนเดิมครับเดี๋ยวดูครับเบียดไปแล้วเสียดสีไปแล้วของใครจะอ่อนเนื้ออ่อนนมมากกว่ากันครับรูดลงมาตีขวาโต้คืนด้วยเข่า
ดูจังหวะการจับนะครับของเพชรมาลัยเนี่ยจับได้เหลี่ยมกว่าแข็งแรงกว่านะครับโอ้โหแต่เจริญสุขนี่ก็เดินเบียดเดินชนวงในนี่ก็แลกด้วยตลอดนะครับแล้วก็มียาฉีดเข็มแรกมาให้เจริญสุขหนึ่งแสนบาทด้วยนะครับเอาละครับเบียดเข้าไปยกนี้เพชรมาลัยนี้ไม่ถอยเดินเบียดออกแข้งขวาเจริญสุขดูนะครับสู้กันที่วงในใครแกร่งกว่านี่ก็น่าจะได้รับการชูมือเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาซัดกันแบบนี้ครับ น่าจะได้เห็นเลือดหรือเห็นนับน็อกเป็นอย่างน้อยครับ ไฟแดงเจริญสุขน้ำเงินเพชรมาลัยว่าเจริญสุขนี่คุ้นๆเลยครับมา ดีไม่ดีนี่มีสปอนเซอร์เป็นบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดก็ยังดีครับโดยคุณพิชัยกิจอิทธินะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับโสม โอ ที ดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอบพระคุณครับ
แข้งขวาสาดเข้าไปครับสับศอกคืนมาแล้วก็แทงเข่าครับ สับมาก็สับคืนอ้าว ตีมาก็ตีคืนครับ ตีได้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับตีเข่าขวาไป เสียบเข้าไปยัดเข้าไปครับ
โอ้
คู่นี้นี่โอ้โหสงครามเข้าจริงๆนะครับเบียดกันสนุกเลยนะครับโอ้โหไม่รู้ใครจะตีใครแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างเน้นเป็นพิเศษเลยวงในเดินขยับเข้าไปเพชรมาลัยมีแข้งขวานำไปก่อนอ่ะสวยครับดอกนี้เจริญสุขก็มีต่อยหมัดโต้คืนเอาเบียดกันแล้วครับเบียดขยับเข้าไปออกซ้ายเพชรมาลัยจะชิงเดินนะครับแข้งขวาก็โดนแข้งขวาโต้คืนเหมือนกันแล้วก็วงในโอ้จับจับแล้วครับตอนนี้เบียดปล้ำในตีต่างฝ่ายต่างโดนครับวงในก็ยังดูว่ายังคู่ขี้สูสีครับ
โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับมาถึงตรงนี้โอ้โหสองคะแนนแรกจะเป็นของใครครับอือตอนนี้มาเป็นเจ้าเพชรมาลัยโอ้ยมีศอกงัดออกมาด้วยคุณเอก
แข้งซ้ายครับ เจริญสุข เพชรมาลัยขยับเข้ามาต่อยหมัดลูกนี้คล่อมไปครับ วงในล็อกคอไว้เลยครับเพชรมาลัยแทงเข่าขวายัดเข้าไปครับตีโต้คืนมาแทงซ้ายยัดแล้วเทเลยครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โหดูว่าจังหวะการจับการแทงก็ทำได้ดีเพชรมาลัยแต่มาโดนหักเททิ้งไปเอาเริ่มจะเบียดสู้กันอีกแล้วใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยแหละครับคู่นี้เพราะว่าเกมการชกลีลาการชกนี่ดูว่าคล้ายคลึงกันจริงๆครับ
โอ้โหเน้นเน้นเน้นครับมาอยู่ในมวยรอบนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งมวยรอบใหญ่เลยครับสร้างอนาคตไทยอ่าตอนนี้หมดยกที่สามพักก่อนคู่เดียวครับ
ทำเจอกับเพชรรัตนะแล้วก็ยอดยุทธเจอกับน้องเดียนะครับในการสนับสนุนของรองสมพรแล้วก็พี่เสานครและพี่กบควรกดครับยี่สิบสี่เจอกันที่นครครับ
เอาละครับเริ่มมายกที่สี่เจริญสุขนี่ออกมาเดินเบียดต่อยหมัดแล้วก็มีศอกสลับนะครับแล้วก็วงในนี่ก็ตีกันเหมือนเดิมครับดูจังหวะการจับโอ้เพชรมาลัยนี่เวลาจับนี่จับดีจับเหนียวนะครับเจริญสุขก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกัน ไม่ยอมนะครับดูครับวงในตอนนี้ไม่รู้ใครตีใครนะครับเกมนี้ถือว่าเบียดเหลือเกิน
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาใน มาใครดีใครดีกว่ากันครับตอนนี้ยังดูไม่ออกครับโอ้โหเจริญสุขก็ตีมาเพชรมาลัย โอ้ย จังหวะหวาดเสียวหลายช็อตเลยครับคุณนี้
โอ้โหจังหวะบวกศอกกันนะครับใครพลาดนี่ก็หล่นได้เหมือนกันดูจังหวะการจับโอ้ยเหนียวจริงๆเพชรมาลัยเวลาจับจับได้ดีเจริญสุขดูการจับเสียเปรียบแต่ก็ตีได้ทุกท่าเหมือนกันนะครับพยายามไล่แขนแล้วก็โต้คืนตลอดไม่ยอมเสียเปรียบเดินเปิดเกมโอ้โห ดูจังหวะบวกศอกต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับ
เน้นที่ศอกครับแตกหรือยังครับเน้นที่ศอกเน้นที่เข่าครับ อ้าวงัดมาก็สับคืนครับ เดินลุยต่อเจริญสุขเจอแข้งขวาเข้าไปบอกไม่เป็นไรครับแล้วก็เนี่ยครับศอกซ้ายกระแทกหน้าเอาแล้วครับแลกกันอีกแล้วแลกกันอีกแล้วครับแบบเกลือจิ้มเกลือเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาคุณหมอจีรศักดิ์บุภาชาติขยับขยับโอ้โหนี่ครับมาแพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ว่าโอ้โหมาเรียกว่าใส่กันแบบนี้ครับสมศักดิ์ศรีมวยรอบรอบใหญ่ครับ
นี่เป็นคู่เปิดหัวมวยรอบเลยนะครับชกกันนี่เร้าใจเหลือเกินออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับถึงตอนนี้นี่ในช่วงปลายยกที่สี่แล้วก็ยังเบียดสู้กันอย่างสนุกเริ่มจะแรงขึ้นมาหรือเปล่านะครับเจริญสุขโอ้เริ่มจะตีได้แทงได้สวยๆมีหมัดมีศอกพยายามจะเบียดเหมือนกันเพชรมาลัยไม่ยอมนะครับโอ้โห บอกแล้วนะครับอยู่ที่การยืนระยะเลยครับคู่นี้ใครยืนระยะดีกว่านี่ก็น่าจะคว้าชัยแล้วครับ
โอ้โหเปิดหัวแบบนี้เลยครับมวยรอบ PETCHYINDEE สร้างอนาคตไทยครับดูเหลือเกินครับ โยนเข่าไป แล้ววงในตีมาครับ เสียบเสียบโอ้โหไปไม่ยั้งเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาแสดงให้เห็นถึงมาการเตรียมตัวการฟิตซ้อมครับดูครับ โอ้โหไม่เว้นระยะเลยครับออกอาวุธกันแบบนี้ครับโอ้โห นี่ครับมวยรอบมวยรอบของเราครับมวยรอบอนาคตไทยสร้างอนาคตมวยไทยโอ้โหตีเข้าไปเจริญสุข น้ำเงินเพชรมาลัยโต้ โอ้โหนี่ครับอยู่ในช่วงท้ายท้ายยกสี่โอ้โหจัดเอาไว้แบบนี้หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชนี่คู่คู่เปิดหัวมวยรอบเสียบเข้าไป วงในตีโอ้ยหมดยกที่สี่พักก่อนคู่เดียวครับสุดมันเลย ครับโดยคุณจิ้นเจเจนะครับคุณจิ้นเจเจโดยเจเจปอไก่ชนแหละครับบ้านท่าลี่กุมภาวาปีอุดรธานีวันอาทิตย์ที่สองตุลาคมนี้ไปเจอกันได้ครับใครมีไก่ชนดีๆนี่ไปเจอกันเลยครับบ้านท่าลี่กุมภาวาปีอุดรธานีเจเจปอไก่ชนโดยคุณจิ้นเจเจอ่ะตามกันต่อยกสุดท้ายมาถือว่าชิงดำไกลๆเลยครับพี่อาลี
ลูกนี้คู่นี้นี่ถือว่าชิงดำเลยนะครับยกนี้เดินตั้งแต่ต้นยกเจริญสุขโอ้โดนเพชรมาลัยนี่ล็อกเอาไว้ก่อนนะเจริญสุขก็ไม่สนแล้วนะครับต้องเร่งเกมเบียดเข้าไปมีแข้งซ้ายแข้งขวา เพชรมาลัยนะมาชกในเกมตั้งรับนะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันโอ้เกมการชกยังเบียดนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับมาถึงตอนนี้
มีแผลแตกด้วยครับคิ้วของเจริญสุขครับคิ้วซ้ายครับ ลุยต่ออยู่แล้วครับพระยี่ห้อของบุญลานามวยไทยเดินเข้าไปเดินเข้าไปศอกนำเข้าไปก่อนครับแต่ว่าเนี่ยครับ เพชรมาลัยพยายามล็อกคอไว้แน่นๆเลยครับ
อ่ะนี่ครับ <laughs> ไม่สนครับเจริญสุขฝ่ายแดงอย่าลืมนะครับมีอัดฉีดเยอะนะครับฝ่ายแดงโอ้เอาโอ้อาบเลือดด้วยกันทั้งคู่แล้วครับตอนนี้
เอาละครับยกสุดท้ายนี่ต่างฝ่ายต่างแตกนะครับเลือดนี่สาดด้วยกันเร่งเกมเร่งเกมนะครับเจริญสุขโอ้สายยาวๆไปสองดอก
โอ้โห
ทีมงานก็สั่งให้เดินให้เบียดให้ชนอย่างเดียวซ้ายทำงานอีกแล้วมาดูว่าโอ้ยมาชกในเกมตั้งรับแล้วนะครับเพชรมาลัยทีมงานก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวก็รู้นะครับ พยายามจะเร่งฝ่ายแดงนี่สั่งเร่งอย่างเดียว
ละเลงเลือดแล้วครับ คู่เปิดหัวมวยรอบสร้างอนาคตไทยลุยต่อครับสับเข้าไป พยายามขวางไว้ครับไม่ให้ตีแต่ว่าดื้อเหลือเกินครับ เจริญสุขแกดื้อเหลือเกินครับ
โอ้โหอ่ะไม่ต้องห่วงครับแฟนๆแหมคุณหมอแพทย์สนามนี่มีสองท่านนะครับเพราะฉะนั้นมาเย็บกันพร้อมๆกันได้เลยครับคู่นี้โอ้โห มาแตกเยอะด้วยกันทั้งคู่โอ้โหวันนี้ละเลงเลือดเลยครับนัดเปิดหัวของมวยรอบรอบใหญ่สร้างอนาคตไทยสร้างอนาคตมวยไทยครับโอ้โห นี่ครับโฉมหน้าของฝ่ายน้ำเงินครับเพชรมาลัยโอ้เจริญสุขก็ใช่ย่อยมาเรียกว่าวันนี้โอ้โหละเลงเลือดเลยครับพี่อาลี
เกมการชกนี่เบียดกันเหลือเกินนะครับมาถึงตอนนี้นี่โอ้โหดูว่าต่างฝ่ายก็ต่างมั่นใจแล้วนะครับขยับหลอกกันทีมงานทั้งสองฝ่ายก็มั่นใจด้วยกันทั้งคู่เหลือเวลาอีกครึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกแต่ว่าเกมการชกก็ถือว่าเบียดกันจริงๆครับ
โอ้โห นี่ครับ มา มวยรอบรอบใหญ่แบบนี้เปิดหัวแบบนี้ครับโอ้โห จบจากคู่นี้ยังมีอีกสองคู่นะครับมวยรอบของเราโอ้โหวันนี้ค่ำคืนวันนี้โปรโมเตอร์ดีเด่น ของการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์โอ้โหจัดเอาไว้แบบนี้เลยครับ โอ้นี่ครับมา หมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้ายอ่าอึดใจเดียวเดี๋ยวจะรู้แล้วครับมาใครครับจะคว้าสองคะแนนแรกไปครับ ในมวยรอบนะครับมวยรอบ มวยรอบสร้างอนาคตไทยสร้างอนาคตมวยไทย โอ้โหนี่ครับมายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่นี่ครับมาลูกพี่ของฝ่ายน้ำเงินพี่มาลัยทองศักดิ์เทวัน มุมแดงครับ โอ้โหเป็นอันว่าเจริญสุขบุ